สวัสดีครับผมต้นเพชรยนต์นะครับวันนี้อยู่กับผมที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีสำหรับในคลิปนี้นะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะนะฮะเป็นไม่ว่าจะเป็นกระบะยกสูง สี่ ประตูออโต้หรือกระบะยกสูง สี่ ประตูเกียร์ธรรมดานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแคปตัวเตี้ยแมนนวลนะฮะวันนี้ผมอยากจะนำเสนอรถที่บริษัทเพชรยนต์อีกโซนหนึ่งก็คือโซนรถกระบะนะฮะที่ลูกค้ากำลังมองหาอยู่เอาไว้ใช้งานในครอบครัวในกิจการของตัวเองนะฮะมีให้เลือกหลายรุ่นหลายแบรนด์เลยนะวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมเวลาประมาณก่อนก่อน สิบเอ็ดโมงก่อนเที่ยง เราก็มาทำการรีวิวนะอย่างคันนี้ก็เป็นเจ้า Toyota Hilux Revo นะเป็นตัว Rocco แล้วคันนี้ฮะเป็นตัว Rocco ปี สิบเก้า นะครับใช้งานน้อยๆแค่ สองหมื่นเก้าพัน กิโลเองคันนี้ตัว Rocco หล่อๆเลยนะครับเราขายกันแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น เท่านั้นสำหรับตัว Rocco คันนี้ใช้งานเพียงแค่ สองหมื่น กิโลปี สิบเก้า นะฮะหรือจะเป็น Isuzu D-Max ตัว Stealth คันนี้นะฮะด้านหลังนี่นะฮะก็สวยๆเลยนะหล่อๆไปเลยนะสองค่ายสองแบรนด์ให้เลือกกันคันนี้ก็ปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันนะฮะ Isuzu D-Max ตัว หนึ่งจุดเก้า Stealth ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะใช้งานก็น้อยๆเหมือนกันคันนี้ใช้งานอยู่แค่ หกหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับนี่ฮะสวยงามนะให้ลูกค้าได้มาเลือกชมกันดูก่อนนะฮะว่าจะเอารุ่นไหนแบบไหนยังไงนะฮะกระบะเราก็มีหลายรุ่นหลายคันให้เลือกเลยหรือจะเป็นตัว D-Max Cab เอาไว้ใช้งานนี่นะฮะเอาไว้ขนส่งอ่าวิ่งรับคนงานรับเหมาก่อสร้างต่างๆนะฮะหรือวิ่งส่งของต่างๆก็เน้นใช้งานคันนี้ก็ราคาเบาๆ สี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้นะหรือจะเป็นตัว Prerunner นะฮะเป็นเป็น Toyota Hilux Revo Prerunner ที่มาพร้อมล้อแม็กแบบนี้นะพร้อมยางโยโกฮาม่าพร้อมล้อแม็กสี่ประตูยกสูงสีขาวนะฮะอย่างนี้ก็น่าสนใจนะฮะมีให้เลือกหลายรุ่นหลายแบรนด์นะฮะโดยเฉพาะรถกระบะนี่ก็ได้รับความนิยมอย่างมากในตอนนี้ที่บริษัทเพชรยนต์คันนี้ปี สิบแปด ราคาแค่ ห้าเก้าเก้า เอง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับตัว Revo คันนี้นะฮะผมนี่นะครับหรือจะเป็นตัว Revo ขยับขึ้นมาหน่อยเป็นตัว G คันนี้เป็นตัวออโต้ตัว G นะก็น่าสนใจคันนี้นะฮะราคา หกแสนหนึ่งหมื่น บาทปี สิบเจ็ด ใช้งานน้อยๆนะฮะแสนกับอีก ห้าพัน กิโลคันนี้ก็น่าสนใจเป็นตัว สองจุดสี่ ตัวท็อปนะฮะเป็นตัว สองจุดสี่ จุดท็อปออโต้นะครับเป็น สี่ ประตูยกสูงราคาแค่ หกแสนหนึ่งหมื่น บาทปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ก็น่าสนใจเช่นกันนะครับใครสนใจคันไหนก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก หรือจะเป็นตัว D-Max อ่าคันนี้ก็น่าสนใจปี สองพันสิบหก ราคาเบาๆนะฮะคันนี้ใช้งานเพียงแค่ สองหมื่น กิโลนะ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ สี่ร้อย สองหมื่น อ่ะคันนี้โทษทีครับ คันนี้วิ่งอยู่ประมาณ สองแสน นิดๆนะฮะ ใช้งานเยอะหน่อย แต่ว่ารถเดิมๆนะฮะ ก็ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เองคันนี้เป็นตัว D-Max นะฮะ เป็นตัวแคปพร้อมแคดดี้บอย นะครับ หรือจะเป็นตัวนี้นะฮะ เจ้ากระบะ Revo หน้า Rocco คันนี้ต้องบอกว่าสวยมากๆเลยคันนี้ คันเดิมๆสวยๆเลยนะฮะ สีขาวมุก คันนี้ต้องบอกเลยว่าลูกค้าท่านใดได้ไปนี่คุ้มมากคันนี้นะฮะ ตัว Revo หน้า Rocco นะฮะ คันนี้ปีนะฮะ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า ใช้งานแค่ สองหมื่นห้าพัน กิโล นะฮะ คันนี้ปี สิบเก้า ใช้งานเพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน กิโล ราคาก็อยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองคันนี้ นี่นะฮะ สวยๆเลยคันนี้ สีขาวมุกนะฮะ หน้า Rocco มาพร้อมไฟสปอตไลท์นะ ไฟโปรเจคเตอร์นะฮะ daytime มีให้ครบ และสีขาวมุกด้วยกระจังหน้าสีดำ นะ ขอบโครเมียม สวยงามคันนี้ ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ปี สิบเก้า เป็นเกียร์ manual นะครับ สี่ประตูยกสูง เป็นเกียร์ manual เป็นท็อป manual เลยก็ว่าได้คันนี้นะ ภายในก็สวย หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท มีจอให้เรียบร้อย นะครับ แอร์ออโต้ แอร์ออโต้นะฮะ เกียร์ manual multifunction ข้างในครบครันเลย คันนี้เป็นตัวท็อป manual นะฮะ สองจุดสี่ จี manual ยกสูงปี สองพัน สิบเก้า คันนี้ใช้งานน้อยๆ สองหมื่นห้าพัน กิโลเองนี่ฮะ สองจุดสี่ จี manual คันนี้ เป็นตัวท็อป manual เลย ก็มีกล้องมองหลังให้ด้วย คันนี้สวย แล้วก็ liner นี่สมบูรณ์ ไม่มีรอย ไม่มีฉีกขาดนะ ใครชอบคันนี้ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ห้าพัน บาท ก็โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก ผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะฮะ คันนี้สวยจริงๆ ใช้งานน้อยด้วยปี สองพันสิบเก้า ย้ำอีกทีหนึ่งราคา หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท สำหรับคันนี้ใช้งาน สองหมื่นห้าพัน กิโล ใครสนใจรีบโทรเข้ามานะครับ แล้วก็กระบะ ใช้งานนะฮะ ใช้งานก็นี่คือเน้นกันใช้งานเลยราคาถูกๆ ประหยัดประหยัด สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท สำหรับคันนี้ D-Max นะฮะ เป็นตัวแคป นะฮะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ปี สองพันสิบสี่ อันนี้เน้นใช้งาน เป็นแคปตัวเตี้ย หรือจะเป็นเต้าเจ้า Revo ตัวเตี้ยก็มี นะ Revo แคปตัวเตี้ยก็มีปี สองพันสิบห้า คันนี้ราคาก็เบาๆนะฮะ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น นะ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาท ปี สองพันสิบห้า สีสวย เอาไว้ใช้งานก็ดี คันนี้ใหม่เลี่ยมๆเลย ใครสนใจคันไหนก็แวะเวียนเข้ามาชมกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะ เรามีรถกระบะหลายรุ่นหลายแบรนด์ให้ลูกค้าได้เลือกชมกัน วันนี้ผมมาเอาใจคอกระบะ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานสักคันหนึ่งสิ้นปีนี้นะฮะ เป็นกระบะแคปก็ดีนะฮะ สี่ประตูก็ดี มีให้เลือกหลายคัน นะครับ รีโวคันนี้ก็น่าสนใจ เป็นสีขาว เป็นตัวเตี้ยเหมือนกันนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบห้า นะครับ ราคา สี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ราคา สี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะฮะ สวยงาม นะ เป็นตัว สองจุด สี่ นะฮะแล้วก็ตัว Isuzu D-Max ก็มีนี่ครับ หรือจะเป็น Isuzu D-Max ที่เป็นตัวเตี้ยแคปแบบแต่งซิ่งก็มีนะฮะใส่แม็กเรียบร้อยนะครับนี่ครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะตัว Space Cab แต่งซิ่งเรียบร้อยใส่แม็กด้วย นะฮะได้แม็กพร้อมยาง นะฮะคันนี้ก็ราคาพิเศษ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น นะครับคันนี้สวยงามกันไปนะฮะ ปี สองพันสิบแปด อ่าคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับ หรือจะเป็นอีกค่ายหนึ่งคือนิสสันนะฮะ คือนิสสันนาวาร่าก็มีนะฮะภายในก็สวยงามนะฮะคันนี้น่าใช้งาน นะนิสสันนาวาร่าปี สองพันสิบหก ราคา สามแสนเก้าหมื่น เองเป็นตัวแคป อ่าเป็นตัวแคปนะครับผมคันนี้สวยงาม นี่นะฮะ หรือจะเป็นอีกคันหนึ่งนะฮะที่ชอบสไตล์ลุยๆ ออฟโรดที่จอดด้านหน้าเลยเป็น Toyota Vigo Champ นะเป็น Vigo Champ Prerunner แบบนี้นะฮะ มี roll bar เหล็กแข็งแรงแบบนี้นะฮะมียางบิ๊กฟุตแบบนี้ นะอันนี้คือสายลุยนะเป็นตัว Prerunner ยกสูง นะฮะคันนี้เป็นตัว Prerunner ยกสูงนะครับสวยงาม อันนี้คือเอาใจสายลุยเลยนะฮะได้ยางบิ๊กฟุตด้วยภายในก็เป็นเกียร์ manual นะเป็นเกียร์ manual เป็นเบาะผ้านะครับผมแล้วก็ ระบบทุกอย่างเป็น Open Cab แล้วคันนี้ เป็น Vigo Champ แบบ Open Cab เปิดได้นะครับ คันนี้ก็สวยนะฮะน่าใช้งานถ้าใครออกชอบแบบว่าสไตล์ลุยๆหน่อยคันนี้ได้ยางไปสี่เส้นเลยนะฮะ เป็นยาง Bigfoot นะฮะเป็นยางสี่เส้นเลยพร้อมแม็กคันนี้ได้ไปก็คุ้มนะฮะสีรถก็สวยเดิมๆภาษีพรบต่อให้ คันนี้นะฮะสวยงาม เป็นแคปยกสูงนะฮะ เนี่ยน่าใช้นะครับ คันนี้นะฮะ คันนี้ราคาก็ สี่แสนสองหมื่น บาทเท่านั้นรถปี สองพันสิบสอง นะครับรถปี สองพันสิบสอง แต่ว่าได้แต่งสไตล์ Bigfoot ยางใหญ่ นะแล้วก็ทำให้รถเนี่ยดูสูงดูบึกบึนดูลุยๆเป็น สองจุดห้า อี คันนี้ Prerunner ยกสูง ตัวแคปนะฮะผมเป็น วี เอ็น Turbo แล้วคันนี้ นะปี สิบสี่ ใครสนใจราคา สี่แสนสองหมื่น บาทเท่านั้นใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะฮะวันนี้เอาใจคนรักกระบะนะฮะสายกระบะก็ไม่ควรพลาดนะครับชอบคันไหนก็ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์นี้ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก หรือจะเป็นสีดำ นะฮะรีโวยกสูงสี่ประตูสีดำคันนี้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับทะเบียนนี้นะฮะเจ็ดศูนย์สามสามคันนี้ปี สองพันสิบห้า ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นะเป็นตัวรีโวยกสูงเกียร์ออโต้เกียร์ manual นะครับได้ยาง นี่นะครับได้ยางบราโวนะครับเป็นยางแม็กซิสบราโว ยางดอกใหญ่บึกบึนแบบนี้นะใครชอบก็สนใจโทรเข้ามาได้ หรือจะเป็นตัว Fortuner ที่จอดคู่กันตรงนี้นะฮะเป็น Fortuner สองจุดห้า วี เป็นตัว Midnight ปี สองพันสิบสี่ ได้มาพร้อม Mac Lenso ขนาด ยี่สิบ นิ้วพร้อมยาง ปี สิบสี่ คันนี้ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น ใครสนใจก็รีบโทรเข้ามานะฮะ สองจุดห้า นะครับ คันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัว V ภายในสีดำ นะ เป็นตัว สองจุดห้า Midnight แล้ว ภายในสีดำ ปี สิบสี่ ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น ใครสนใจรีบเลย นะฮะ พลาดแล้วเสียดาย คันนี้สวยจริงๆนะฮะ ได้แม็กเลนโซ่ขอบ ยี่สิบ ด้วย สำหรับ Fortuner คันนี้นะครับ ปี สิบสี่ ใครชอบก็ติดต่อเข้ามานะครับ นี่นะฮะ D-Max สี่ประตู Highlander มี นะครับ สี่ประตู Highlander มีรวมไปถึง Isuzu Mu X ตัวนี้ปี สองพันสิบแปด นะ ปี สิบแปด เป็นตัว Iconic คันนี้ราคาพิเศษ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะฮะ หนึ่งจุดเก้า นะฮะ ดี เอ ดี วี ดี ตัว Iconic ปี สิบแปด นะ สวยงามสีดำ นะครับ น่าสนใจ ใครสนใจรุ่นไหน สอบถามเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะฮะ แล้วก็กระบะใช้งานนะฮะ กระบะติดคอกหลังคา มีให้ครบนะฮะ คันนี้ก็ต้องเน้นการใช้งาน ราคาแค่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทสำหรับเครื่องยนต์เบนซิน คันนี้ปี สิบสี่ นะฮะ เป็น สองจุดเจ็ด เบนซิน ปี สิบสี่ นะ คันนี้นะ ก็น่าใช้งานราคาประหยัดเน้นใช้งานนะครับ คันนี้ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ปี สิบสี่ เป็น Toyota Vigo Champ นะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน ราคาเบาๆ ก็มี อ่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะ สำนักงานใหญ่โซนกระบะด้านหน้านะฮะ ที่เรานำเสนอให้กับลูกค้าได้รับชมกัน นะ มีทั้งกระบะสี่ประตู ยกสูง ออโต้ นะฮะ หรือว่าเกียร์แมนนวล ปีใหม่ๆ นะฮะ แล้วก็ปีต่ำลงมาราคาเบาๆ ก็มีนะครับ เป็นรถครอบครัวก็มีนะฮะ Fortuner Mu X มีหมดเลย นะ ใครสนใจแบบไหน สไตล์แบบไหน โทรเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับ สอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับ อยากดูคันไหนเป็นพิเศษนะครับ แอดไลน์เข้ามา เดี๋ยวผมจะส่งรูปภายในภายนอกให้ดูนะครับ จำทะเบียนไว้แล้วก็สอบถามเข้ามา แคปหน้าจอมา แอดไลน์มาให้ผมดูว่าคันไหนที่ลูกค้าสนใจ นะครับ เดี๋ยวถามตอบกันในไลน์ได้นะครับ ถ้าลูกค้าอยากมาดูรถจริงก็มาได้เลยที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรี กรุงเทพนะครับ แอดไลน์ขอ location ผมได้เลย สำหรับวันนี้ขอฝากนะฮะ รถไว้ด้วยนะครับ สนใจรุ่นไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำแล้วก็ตอบตอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์หรือว่าจะซื้อสดนะครับ ได้เลยนะครับ ที่เบอร์นี้ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก สำหรับวันนี้ต้องขอ ขอลาไปก่อนนะฮะ โอกาสหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ สวัสดีครับ